อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่นะครับ
ขอขัดจังหวะด้วยเรื่องราวในตอนที่แล้ว ผู้ผ่านเข้ารอบในศึกตัดสินชินบัดดี้ไฟเตอร์มียูกะซูบารุมาสโตะและรันมะรวมสี่คน ก่อนเริ่มรอบรองชนะเลิศ พวกยูกะไปหารันมะเพื่อแสดงออกถึงมิตรภาพ แต่ทว่ารันมะกลับไม่ยอมรับ รวมถึงยังไล่พวกยูกะกลับอย่างไม่ใยดีอีกด้วย คู่แรกของรอบรองชนะเลิศ คือยูกะปะทะมาสโตะและผู้ที่คว้าชัยในศึกที่รู้ไส้รู้พุงกันดี ก็คือยูกะ
ฉันกับรันมะ คนที่ชนะจะได้สู้กับยูกะในรอบชิงชนะเลิศ
ซูบารุจะชนะ ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ
มิคาโดะยูกะ คือคนที่นำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาให้กับฉัน นายเคยบอกแบบนี้สินะ
ครับ
ยูกะเปลี่ยนแปลงฉันจริงๆ ทั้งสอนให้รู้ความสนุกของบัดดี้ไฟท์จนตอนนี้พาเซจิกลับมาได้ แต่ว่า จากนี้ไปจะมีอะไรเปลี่ยนไปอีกบ้างก็ไม่รู้ หรือว่าคราวนี้ฉันอาจเป็นคนเปลี่ยนยูกะก็ได้ ดวงดาวคืนนี้น่ะช่างงดงามซะจริงๆ
ตอน มังกรเทพมารซากอเวจี Vanity Sui Destroyer
ว่าไงนะ นายพูดจริงเหรอ
เออ คลิปรอบรองน่ะปังสุดๆ คนมากดไลค์เพียบเลยล่ะ
คอมเมนต์ที่เชียร์พวกเจ้าก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะ
ประทับใจการต่อสู้ของมาสโตะมาก อยากดู rematch ของคู่นี้จัง
ไงเล่า เพราะการสู้กับยูกะมันสนุกสุดยอดยังไงเล่า ฉันก็ประทับใจเหมือนกัน
ปลื้มสุดๆเลยดีใจมาก
ลงคลิปคู่ซูบารุกับรันมาด้วยดีกว่า รู้แล้ว featuring กับรันมา channel ไปเลย
เห็นว่าพักนี้รันมา channel ยอดพุ่งพรวดเลยล่ะ
คนที่มาคอมเมนต์ก็บอกว่ารันมาน่ะจะต้องชนะเลิศแน่ๆเลยล่ะ
ฮะ
ขอให้สัญญาทุกคนที่ดูคลิปนี้ ฉันจะชนะเลิศศึกตัดสินชินบัดดี้ไฟเตอร์ชัยชนะเป็นของฉันคนนี้ นั่นก็เพราะว่าฉันได้รับพลังไร้เทียมทานที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนมาครอง เย็นไว้เย็นไว้วันนี้ยังไม่แจกลายเซ็นตามนั้นนะซูบารุ
ฉันดูคลิปนายแล้ว มั่นใจจังเลยนะ
สำหรับฉันนายก็แค่ทางผ่าน คู่ต่อสู้ของฉันมีแค่ยูกะเท่านั้นล่ะ
ถ้างั้นช่วยสัญญาหน่อยได้ไหมถ้าเกิดฉันชนะขึ้นมา นายต้องกลับไปหายูกะ
เรื่องนั้นอีกแล้วเหรอ
ยูกะยังเห็นนายเป็นเพื่อนอยู่ เป็นเพื่อนซีไม่ต่างจากฉันหรือมาซาโตะเลย ยูกะรู้จักนายดี เขาคอยมองนายอยู่เสมอนะ แล้วก็ยอมรับนายมาตลอดด้วย แล้วทำไม นายต้องฝืนตัวเองขนาดนั้นด้วยล่ะ
ฝืนตัวเองงั้นเหรอ <laughs> มุกหาใช้ได้นี่ นายนั่นแหละที่ไม่รู้จักพลังฉัน ฉันมีพลังยิ่งใหญ่ที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนอยู่ด้วยนะ
พลังยิ่งใหญ่เหรอครับ
โฮชิโยมิสุบารุ
ฮะ
นายแกล้งเข้ามาเป็นพวกพ้องแห่งลอส หักหลังคนที่เชื่อใจนายอย่างฉัน ยกโทษให้ไม่ได้เด็ดขาด จะขยี้ให้จมแผ่นดิน
จะให้คนแบบนั้นสัญญาคงจะไม่ได้ผลหรอกครับ
ไม่เป็นไรหรอก นายไม่ต้องห่วงนะ แค่ฉันชนะเขาก็พอละ
จะทำได้จริงเหรอ รันมาพูดจริงนะ เจ้านั่นน่ะไม่สิ เจ้าพวกนั้นมีพลังมหาศาลซ่อนอยู่ ระวังตัวไว้หน่อยดีกว่า
เจ้าพวกนั้นเหรอ
นายมาเตือนพวกเราทำไมกันน่ะ
ไม่รู้สิ แต่เอาเป็นว่าขอให้พวกนายรอดจากรอบรอง มาได้แบบครบ สามสิบสอง ก็แล้วกันนะ
พี่รันมะกับพี่ซูบารุจะสู้กันแบบไหนนะ
ใครจะชนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ต้องสนุกมากแน่ๆเลยล่ะ
ทำไมฉันถึงพยายามนำทางรันมะไปหายูกะกันนะ
เพราะว่าเขาคล้ายกับเซจิหรือเปล่าครับ
อือ
เรื่องของสองคนนั้นน่ะ คล้ายกับเรื่องซูบารุกับเซจิเลย
อย่างนี้นี่เอง เตรียมตัวเสร็จแล้ว เหลือแค่สู้ด้วยทุกอย่างที่มี
ผมเองก็จะเค้นพลังทั้งหมดออกมาเพื่อศึกนี้ครับ
ฝากด้วยแล้วกันนะ ครอส
ครับ
ที่ใดมีบัดดี้ไฟท์ที่นั่นมีนานานะอีออน ศึกตัดสินชินบัดดี้ไฟเตอร์ดำเนินมาถึงคู่ที่สองของรอบรองชนะเลิศแล้ว
เป็นศึกระหว่างนักสู้ซูบารุและนักสู้รันมะจู
ทรงกลมฟ้าที่หมุนวน คือการชี้นำของมังกร ลูมิไนซ์ กาแล็กซี่ไทรแองเกิล
จงเปิดประตูแห่งมิติที่พังพินาศออก Luminous Dimension Gate
บัดดี้ไฟ
Raise the flag
Raise the flag Star Dragon World
Dragon World
มังกรเจิดจ้าทำนายสวรรค์ครอสฟาเนสแอสโทรโลเกีย
นักสู้ซูบารุเป็นฝ่ายเริ่มก่อนจู
Draw Charge and Draw คอมังกรทำนายพิทักษ์ใจรอนไปช่องซ้าย
ใช้งานผมรับรองไม่ผิดหวัง
คอมังกรดาราปกครองโบดัวไปช่องกลาง เอาสอนทำนายสวรรค์เขาเอานาซูนจากกองขึ้นมือด้วย skill สวมใส่
รอชมการโจมตีของนายอยู่นะ
ไรคำประกาศเติมพลังยุทธทำนาย ได้เพิ่มสอง gauge พลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย จั่วสองใบ
เนอะ เย้ย จบ turn ของนายแล้วสินะ ทีนี้จงดูพลังแห่ง Lost ให้ดี Cover the Flag Lost World
เปลี่ยน deck ตั้งแต่ turn แรก
Lost Deck จงจุติ เมื่อประตูสู่มิติว่างเปล่าถูกเปิด มังกรมารอเวจีจะร้องคำราม Deck Change Lost Vanity Dimension มังกรมารอเวจี Vanity Guide Destroyer เข้า turn ของฉัน Draw Charge and Draw call อาโกเนียไปช่องกลาง จงสั่นสะท้าน จงหวาดกลัวและจงสิ้นหวัง buddy call มังกรมารอเวจี Vanity Guide Destroyer ไปช่องกลาง
มาแล้ว Destroyer
skill ของอาโกเนียเอาการ์ดขึ้นมือสองใบ call มังกรมิติอิระไปช่องขวา ส่วนเอสซูรารับเอฟไปช่องซ้าย
มังกรไม่ติดครบสามใบแล้ว
การโจมตีกำลังจะเริ่มแล้ว Destroyer โจมตีใจรอน
ความปรารถนานั้นข้าจะทำให้เป็นจริง ประตูแห่งมิติปฐมบท
Double Attack ใส่ใจรอน
ประตูแห่งมิติ ปฐมบท
เจ็บใจที่ทำภารกิจไม่สำเร็จ
อิระโจมตี fighter รับเอสลุยต่อเลย
แข็งแกร่งโจมตีได้ดุมาก
อ๋อ รันมาเขาเก่งนะ
จบ turn นี้แค่นี้ แต่มันจะสนุกขึ้นกว่านี้อีก
ฉันจะรอดูแล้วกัน
หาซื้อการ์ดบัดดี้ไฟท์ได้ที่ร้านการ์ดชั้นนำ ร้านนายอิน ซีเอ็ดบุ๊ค บี ทู เอส เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาที่ร่วมรายการ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ kidzandkai dot com
Draw Charge and Draw จ่ายหนึ่ง gauge สวมใส่อานาซูน ร่ายคำประกาศเคลื่อนชะตาดวงดาว ดูการ์ดสี่ใบบนของกองนำสองใบขึ้นมือ บัดดี้ call มังกรเจิดจ้าทำนายสวรรค์ครอสฟาเนสแอสโทรเกียไปช่องกลาง
ดูร่างอันเจิดจ้านี้เอาไว้ซะ
call มังกรยุทธทำนายเซาทาริออนไปช่องขวา
ได้โปรดออกคำสั่งมา
ทำลายรัฟเอสด้วย skill
ทำไมเลือกราฟเอสล่ะ
ถ้าทำลายเจ้านั่นก่อน monster ของซูบารุก็จะ
skill ของราฟเอสทำลายคลอสกับซันทาริออน
มาได้แค่นี้เหรอเนี่ย
call มังกรยุทธทำนายแบรี่ไปช่องขวา
เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า
หอกแห่งสวรรค์จงทอประกาย Galaxy Formation Ride ทำงาน
มาแล้วค่ะ
Galaxy Formation Ride จู
ครอสโจมตีเดสทรอยเออร์
ให้ผมจัดการเอง
แต่แบบนี้ก็ call มังกรมารตัวต่อไปได้แล้ว จงดู จงฟัง และสลักเอาไว้ในวิญญาณ call มังกรแค่มารอเวจีเวนิตี้โกคุเดสทรอยเออร์ไปช่องกลาง
โห บนมือนักสู้รันมะมีแวนิตี้โกคูเดสทรอยเออร์ด้วยค่ะ
ประตูแห่งมิติ ทำลาย ส่งครอสกับแบรี่ไปรอบ
กำลังรออยู่เลย ร่ายปรากฏการณ์ตกผลึก ยกเลิก skill ของ Vanity Goku Destroyer แล้ว rest
skill ของเดสทรอยเออร์โดนยกเลิกเหรอ
ที่ว่ากำลังรออยู่เนี่ย หมายถึงยังไงเหรอ
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ ปรากฏการณ์การตกผลึกเป็นเวทมนต์ป้องกันที่ใช้ได้ใน turn ที่ monster ในช่องกลางถูกทำลาย ซูบารุมองออกว่ารันมะมีเวนิตี้โกคุเดสทรอยเออร์บนมือ จึงล่อให้ทำลายครอสทิ้ง จากนั้นจึงยกเลิก skill ของเดสทรอยเออร์ที่ลงสนามมาจริงๆ
ครอส double attack
ผมจัดการเอง
ตอบโต้ไม่ได้เลยเดสทรอยเออร์ถูกทำลายจนได้ค่ะ
ปรากฏการณ์ตกผลึกได้ผลจู
สุดยอด สุดยอดเลย
แบบนี้ซูบารุปิดเกม turn นี้ได้แน่
แบรี่โจมตีใส่ fighter
ไร Dimension Absorb
เฮ้ย
เอานาซูนโจมตีอิระ Double Attack โจมตี fighter จบ turn ของฉันละ
ถ้าการโจมตีของแบรี่เข้าเป้า ก็จะทำให้ได้สี่ damage
แล้วพลังชีวิตของรันมะก็จะเหลือแค่หน่วยเดียวเท่านั้น
จากนั้นก็ปิดเกมด้วยเอานาซูซูบารุคงมองไว้แบบนี้
แต่อีกฝ่ายเอาตัวรอดมาได้ด้วยเวทมนต์ Dimension Absorb นะ
ซูบารุสุดยอด รันมะก็สุดยอด เป็น fighter ที่ยอดเยี่ยมทั้งคู่
turn นี้พี่รันมะรอดตัวไป แต่พี่ซูบารุได้เปรียบอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อทำลาย monster ของรันมะได้สองใบ บนมือก็เหลือการ์ดตั้งสี่ใบ
พอจะทนไม้ทนมืออยู่นะ แต่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉัน Draw Charge and Draw
นั่นมัน
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
จงหวาดผวา จงสั่นกลัว เวลาแห่งจุดจบมาถึงแล้ว ขอมังกรเทพมารซากอเวจีเวนิตี้ซุยเดรสทอยอไปช่องกลาง
อะไรเนี่ย
ไอ้นี่มันตัวอะไร เพิ่งเคยเห็นเดสทรอยเยอร์ร่างนี้
พัฒนาร่างยังไงล่ะ
พัฒนาร่าง
ใช่ กลายเป็นร่างสุดยอดแล้ว
โผล่ออกมาจนได้
นี่มันตัวอะไร เดสทรอยเยอร์ที่เป็น buddy ของนักสู้รันมะเผยร่างใหม่ออกมาอีกแล้วค่ะ
สุดยอดเลยจู้พัฒนาร่างจู้
เอาการ์ดทั้งหมดในมือกับกองเข้า soul
เอาทั้งกองเข้า soul
มันอะไรกันเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
รวมกับสองใบบนมือ ตอนนี้มี soul ยี่สิบสามใบ เยอะจนน่ากลัว
มันแปลกๆนะถ้าไม่เหลือการ์ดในกองก็น่าจะแพ้ทันทีนี่นะ
ทำไมถึงยังไม่ game end อีกล่ะ
skill ของ Vanity Sweet Destroyer ไงล่ะ การ์ดใบนี้มี power เจ็ดหมื่น มีสอง critical และ skill Triple Attack Destroyer ทำลายคลอสซ
ฮะ
Double Attack จบกันแค่นี้ล่ะ
ได้ Earth Barrier
นักสู้ซูบารุยังรอดมาได้ด้วยเวทมนต์ป้องกัน
โจมตีซูบารุ
นักสู้ซูบารุเหลือพลังชีวิตหน่วยเดียว หลังชนฝาซะแล้วค่ะ
ใช้ได้เลยนี่นะ แต่ว่าคนที่จะโค่นยูกะก็คือฉัน คนที่จะสู้กับมอนนั่นในรอบชิงไม่ใช่นาย แต่เป็นฉันนี่
นั่นน่ะมันคำพูดของฉันต่างหากแล้ว เข้า turn ของฉัน
skill ของ Vanity Sui Destroyer ทำงาน
ประตูแห่งมิติเร่ง
ฮะ
การ์ดในกองเหลือศูนย์ใบ เลย draw ไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่เริ่ม turn ของทั้งสองฝ่าย สามารถเลือกการ์ดที่ต้องการหนึ่งใบจาก soul ของ Destroyer ขึ้นมือได้
ว่าไงนะ
จั่วการ์ดจาก soul
แถมยังเลือกได้ตามใจอีกด้วย
ไม่ต้องสู้แบบพึ่งดวงอีกต่อไป คนที่ควบคุมการ์ดได้ดังใจแบบฉัน ไม่มีทางแพ้นายแน่นอน
งั้นต้องเล่นงานพลังชีวิตแล้ว พอพลังชีวิตเป็นศูนย์ ฉันก็จะชนะ Draw Charge and Draw ของมังกรเจิดจ้าทำลายสวรรค์ครอสฟาเนสแอสโทรโลเกียไปช่องกลาง ร่ายคำประกาศเติมพลังยุทธทำนาย ได้เพิ่มสอง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วยจั่วสองใบ แบรี่โจมตีเดสทรอยเออร์
รับ damage ไปซะ
พลังชีวิตลดไปเพราะ skill Penetrate ของแบรี่ค่ะ
ปิดฉากกันเลยครอสโจมตีเดสทรอยเออร์
ผมจัดการเอง เฮ้
ยะ ยะ
ยอดเยี่ยมมาก พลังชีวิตของนักสู้ดันมะเหลือศูนย์ เอ๊ะ พลังชีวิตก็หมดแล้วนี่นา
ทำไมรันมาถึงไม่แพ้ล่ะ
ถ้า Vanity Sui Destroyer ยังอยู่ในสนาม ฉันไม่สามารถแพ้ได้ ความสามารถของการ์ดนี้จะไม่ถูกยกเลิก soul ไม่ถูกทำลายด้วย skill ยังไงล่ะ
ไม่จริงอะ
ถ้าเดสทรอยเออร์อยู่ในสนามก็จะไม่แพ้งั้นเหรอ
จะการ์ดหมดกอง หรือพลังชีวิตเหลือศูนย์ก็ไม่แพ้ นี่น่ะเหรอ Vanity Sui Destroyer
ได้บอกไปแล้วนี่ ฉันมีพลังอันยิ่งใหญ่อยู่ในมือ
ถ้างั้น ก็คงจะเหลือทางเดียวแล้วล่ะ ก็คือต้องทำลายจน soul หมดไปเอง Cross Double Attack
เฮ้
ครอสและอัลนาซูโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่ทว่าเดสทรอยเออร์เองก็รอดมาได้ด้วย soul guard จากนั้น
ไม่ไหว ทำลายไม่ได้
ไร Dimension Jamming ทิ้งการ์ดจากมือสองใบ
สุดยอด สุดยอด เรดทอยเออร์แข็งแกร่งเหลือเกิน
ซูบารุ คุณจะต้องชนะ ผมเชื่อมั่นแบบนั้น
จบ turn แล้ว
เข้า turn ของฉัน
ประตูแห่งมิติ เร่ง
นายเหลือการ์ดแค่สองใบ คงเดาได้นะ ว่าฉันเลือกการ์ดอะไรมา
อย่าบอกนะ
ถูกต้องแล้ว ไร Dimension Jamming ทิ้งการ์ดบนมือสองใบ
ฮะ
Destroyer โจมตีครอส
ครอส
โจมตีอีกรอบ
ครอสถูกทำลายแล้ว นักสู้ซูบารุสิ้นหวังขั้นสุดยอด
ลาแล้วนะสุบารุ Destroyer Triple Attack
ความปรารถนานั้นข้าจะทำให้เป็นจริง
อยากสู้กับยูกะจริงๆ ตอน เอ บี ซี ครับก็แพ้ นึกว่าจะได้สู้กันในรอบชิงชนะเลิศแล้วซะอีกนะ ยูกะเป็นคนเปลี่ยนแปลงฉัน แล้วฉัน
ซูบารุ
ฉันจะมีอะไรที่ทำเพื่อยูกะได้บ้างนะ
จบเกม ผู้ชนะนักสู้รันมะ
เข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วจู้
ซูบารุ ได้สติแล้วเหรอครับ
ครอส ที่นี่ที่ไหน นั่นสินะ ฉันสู้แพ้นี่นะ
คุณหมอบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ ถ้าฟื้นแล้วสามารถกลับบ้านได้เลยนะครับ
ยูกะกับมาสโตะใครชนะเหรอ
เอ๊ะ
รอบชิงของ เอ บี ซี ครับไงเล่า
เอ๊ะพูดอะไรนะครับ นี่มันศึกตัดสินชินบัดดี้ไฟเตอร์ ซูบารุ
หลังสู้กับรันมะ อาการของซูบารุก็แปลกไป มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ตอนต่อไป ใครจะเป็นคนใช้ Anti Lost Weapon ไปลุยกันกาก้าบัดดี้ไฟ
รันรันบรู
รันรันโบร
ทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษ
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ มังกรเทพมารซากอเวจี Vanity Sui Destroyer เอาการ์ดทุกใบในมือเข้า soul เพื่อ call เมื่อลงสนามเอาการ์ดทั้งหมดในกองเข้า soul ปกติแล้วถ้าการ์ดหมดกองจะแพ้ในทันที แต่ถ้า Destroyer อยู่ในสนามจะไม่มีวันแพ้เด็ดขาด แถม skill ก็ยังไม่ถูกยกเลิก จะใช้ skill เพื่อทำลาย soul ก็ไม่ได้
และเมื่อเริ่ม turn ทั้งสองฝ่าย สามารถเอาการ์ดใบไหนก็ได้จาก soul ขึ้นมือได้หนึ่งใบ ไม่ต้องพึ่งดวงอีกแล้ว อยากได้ใบไหนก็เอาขึ้นมือได้เลย เป็น monster ที่แข็งแกร่งมาก
การ์ดวันนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูนะ
ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตาม
อย่าลืมติดตาม คลิปต่อไป
คลิปต่อไป